สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาทำ เควสหายาก ส่งกล่องไปพระราชวังตอนที่2นะครับ ตอนนี้จะเป็นเควสต่อสู้นะครับ เอาครับ ดูเนื้อเรื่องกันพร้อมกันไปเลยนะครับ ว่า ตอนนั้นก็ยังไม่เปิดเผยนะว่าใครเป็นคนส่งกล่องกันแน่นะ เดี๋ยวเจ้าของร้านไอเทมเสร็จเลย โดนจับตัวไปแล้ว <laughs> ตรวจสอบ การตรวจสอบเคส จากพระราชวังการสอบสวน ทหารว่า คุณมารับ quest ใช่ไหมยินดีต้อนรับ ทหารว่า คุณอาจจะต้องเดาว่า เดาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า พวกเราก็ได้ ส่งไปที่ยูเนียนเพื่อเอา quest จะหาบุคคลผู้ซึ่งส่งกล่องนี้ <laughs> ทหารว่า พวกเราได้จับกุมเจ้าของร้าน item shop แต่ว่าเราก็ไม่ได้พบอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ซึ่ง มันอาจจะมี อีกกล่องหนึ่งนะที่ส่งมา ถูกส่งมา ที่ แทบซอนเมืองแทบซอนบางเป็นไปได้ว่า จะดีที่สุดที่จะเริ่มต้น การตรวจสอบ สอบสวนกันที่นั่น ถ้า เกิดได้เปิดอะไรขึ้นมา มันอาจจะแน่นอนว่าจะมี อ๋อเป็นเรื่อง เป็นภัยต่อราชอาณาจักรเลย ได้โปรด ฉันถามถึงความช่วยเหลือของคุณ
What's your business?
ให้เราทำอะไรเดี๋ยวดูสิ ไปที่ธนาคารที่เมืองแทบซอนอยู่ข้างบนนะครับของเมืองคอนสแตนติโนเปิล มาถึงเมืองแทบซอนนะครับแล้วก็ไปที่แบงค์ เจ้าของแบงค์ว่ายังไง สาขาแบงค์ เจ้าหน้าที่แบงค์ กล่องได้ถูกนำส่งมา ที่ คอนสแตนติโนเปิลในวังเหรอ ฉันคิดว่ามันคงมีบางสิ่งเป็นอย่างนั้นนะ พนักงานบอกว่า ฉันก็คาดว่า มันคงเกิดขึ้นจากพวก ที่เป็นลูกหนี้ ดังนั้น ฉันอาจจะต้องมีความผิด <laughs> แต่ว่าฉันคิดว่า คนที่ สวมฮูด มัน เป็นอยู่ที่นั่น มีสวมฮูดด้วยเหรอรู้ลักษณะผู้ร้ายแล้ว ฉันบอกเขาให้กลับมาทีหลังแต่ว่าเขานั้นก็ได้ วิ่งออกไปแล้วก็ มีเป็นของนี้สำหรับ สิ่งที่น่าสนใจเลยนะ ฉันก็ไม่มีทางเลือกเลย นอกจากรับมันไว้ ไดเนี่ยสิ่งนี้นะ Divinity Divinity คืออะไรเหรอครับ มันเป็น ของชนิดหนึ่งซึ่ง Aristocrat เจ้าหน้าที่เราหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูง เป็นชื่อเฉพาะเนาะ อย่างฉัน ก็ไม่รู้เบาะแสนะแต่ว่า สำนักงานเมืองดูเหมือนว่าจะรู้ไอ้บางสิ่งบางอย่าง
How can I help you?
เราต้องไปสำนักงานเมืองครับ โอเคสำนักงานเมืองทับซอน ใครบางคนหยุดพวกเราเมื่อพวกเราพยายามจะเข้าไป ในสำนักงานเมือง ไอเดน ไม่สามารถระบุ accelerate ได้ นี่มันไกลเท่าที่คุณจะสามารถ แก้มันได้แล้วนะ ปริศนานี้ตายอะไรวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้สู้กันเลยเหรอเนี่ยเอามา โอป้ายี โอป้าสลังดาบ กันได้เว้ยแอบสลูดด้วยเหรอเอ้ามันก็กันได้ด้วยเหมือนกัน เอ้าชั่ว นี่ไง เพลงดาบสองชั่ว <laughs> ฟันสองครั้งเลยเนี่ย เรียบร้อย เอ้ย ฉันไม่สามารถจะ สังเกตที่จะให้คำเขาคือใครไม่รู้ <laughs> มาแล้วใครเนี่ย อ๋อเป็น เจ้าหน้าที่สำนักงานเมืองโอ้ มันก็เริ่มจากฉันเลยนะ ที่จะได้เห็นการต่อสู้นี่ ตรงหน้าสำนักงานเมืองเหรอ อย่างไรก็ตามเข้ามาสิ เขาคง ไม่สามารถจะ มีสติได้อีกครั้ง ชั่วขณะเลย ที่สำนักงานเมือง พวกเราจะช่วยคุณเกี่ยวกับการสอบสวนนี้ได้ยังไง แน่นอน ฉันเห็นแล้ว ว่าฉันเข้าใจแล้วว่า เรื่องวุ่นวายอย่างนี้มันเกิดขึ้น ฉันก็ได้ ดูแล และ สอดส่อง งานต่างๆและนโยบายแต่ว่า มันดูเหมือน มีตระกูลที่น่ากลัว เรื่องที่น่ากลัว สำหรับฉัน นั่นเป็น กลอุบายที่เกิดขึ้นที่จะใช้ คนที่มีอำนาจ โอ้ ที่จะมา ทำให้มี ปัญหาเกิดขึ้นนะ นั่นหมายความว่า พวกเขาได้ส่ง เรื่องอันตรายแล้วก็ พวกเขามีศัตรู ที่จะ ให้เกิด เรื่องร้ายแรงขึ้น กล่าวเรื่องกล่าวโทษ นี่ดูเหมือนว่าบางสิ่งที่คล้ายกัน เกิดขึ้น คุณก็ต้องระมัดระวัง ถอยออกห่างจากมันนะกัปตัน ปายีว่าไง ดังนั้น สำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพลังอำนาจ เรื่องของการมีอิทธิพล บางทีอาจจะต้องระมัดระวัง แล้วดูว่าเราต้องคิดยังไงทำไงต่อ เราควรจะหาข้อมูล มากขึ้น จากคนที่เราเพิ่งจัดการ ไปที่ ไปต่อสู้กับ กองเรือชีตคอนวาน หนึ่งครั้งครับ ครับเรามุ่งหน้าไป สู้กับเรือหนึ่งลำนะครับ เรือ ขนกล่องสมบัติเหรอ ดูซิอยู่ ใกล้ไกลแค่ไหน อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยเดี๋ยวก็ถึงเราเจอเป้าหมายแล้วครับโอเค หมื่นกว่าสู้เลย
My strategy will guarantee victory. You better get out of our way!
เจ้านี่ จะมาติดตามจัดการพวกเราเหรอ ทุกคนเตรียมตัวต่อสู้เราต้องได้รับกล่องนั้นกลับมา <laughs> เอากล่องปริศนาเนี่ย โอเค สู้กัน ใครเป็นคนส่งเจ้ามาบอกตัวตนของเจ้าซะ โอปปายีบอกว่า ไม่ต้องบอกว่าเป็นใครหรอก พวกเราดูเหมือน จะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะไปบอกเขา ดังนั้น ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน ถ้าไม่ได้ตอบคำถามเรา อย่างนั้นเราจะหาคำตอบด้วยตัวเอง เอาเลยเราพี่โตเราขึ้นมาเติมเรือขึ้นมา
Won't sit by and do nothing.
อ้าวชนเอาฟันทีเดียวตายเลยขึ้นไปเติมขึ้นไป เติมขึ้นไป เติมขึ้นมาก่อน หนึ่งระยะไหมเนี่ย ได้ระยะ อ้าวฟันทีเดียว เรียบร้อย
You will never set foot in these lands again.
พอสู้เสร็จพวกโจรก็บอกว่า งานของเราสำหรับกล่องนี้ เป็นไงเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกมันวางแผนเป็นพวกทหารรับจ้างเก่านะ อย่างไรก็ตาม เราก็ต้อง ค้นพบกล่อง และมุ่งหน้าไปยังพระราชวัง ตกลงได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคไปที่พระราชวังเนาะ โอเคครับ เดินทางมาถึงกรุงคอนสแตนติโนเปิลแล้วครับไปที่พระราชวังครับ ทหารบอกว่ากล่องนี้เหรอ คุณประสบความสำเร็จในการหาเบาะแสแล้วดีเลยครับ และอย่างนั้น นั่นจะเป็นส่วนหนึ่งของ ปริศนา ซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่พระราชวัง และ ความปรารถนารวมของผู้ร้ายด้วย <laughs> ซึ่งฉันควรจะพบพวกมันแล้วก็ลงโทษมันด้วย เท่าที่คิดได้เลย ขอบคุณมากเลยนะกัปตัน ด้วยความช่วยเหลือของคุณนี่ เราก็จะสามารถพบเบาะแส ของการคอร์รัปชัน มีการคอร์รัปชันเลยเนี่ย สำหรับตอนนี้ นั่นเป็น ส่วนที่ตึงเครียดน้อยลงแล้วภายในอาณาจักรเรา ทำงานได้ดีเลย กะลาสีของคุณที่ได้ กระทำ จะเป็นที่จดจำของทุกๆคน โอ้เรียบร้อยแล้วจบ quest แล้วไม่มี quest ต่อไปแล้วเรา ส่งกล่องอะไรปริศนาผู้ร้ายมัน ก่อการร้ายนะ โอเค
This is simply a formality.
เลเวลขึ้นเลย ได้ตั๋ว Invest 7 ล้าน